สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระชุดใหม่ที่ทางร้านเพิ่งได้มานะคะ ต้นพันธุ์ไซส์ถุงเบอร์10สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ไซส์ความสูงอยู่ที่ 80-90 เซนนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่เราได้คัดพิเศษนะคะ ชุดนี้เราไปคัดเองเลยนะคะ จะได้แบบทรงกระโดงมานะคะ ได้ทรงกระโดงมาบ้างนะคะ แล้วก็เป็นกิ่งแบบกิ่งมั่วๆรวมๆบ้างนะคะ กิ่งกระโดงเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ จะมีกิ่งแบบชิดสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นชุดไหนที่ต้นไหนที่ไม่เป็นกระโดงก็จะมีกิ่งเยอะๆแบบนี้ แต่จะไม่เป็นทรงกระโดงนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระนะคะ ต้นพันธุ์ของแท้มาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเรามีแคระอินโด หมอนทองแคระแล้วก็มูซังคิงแคระนะคะ เป็นชุดใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ นะคะ ปลูกทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระซึ่งเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ต้นพันธุ์ดาวไปคัดมาเองเลยนะคะ ชุดนี้มาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ต้นไม้เราไปเลือกเองนะคะ เลือกตามต้นที่เราต้องการนะคะ รอบนี้จะได้ต้นไม้มาแบบสวยนะคะ ต้นที่ไม่สวยนะคะ เป็นกิ่งแบบไม่ใช่กระโดง แต่ต้นไม้ก็สวย สมมุติว่าลูกค้าแบบ บอกว่า ต้นไม้ไม่ได้ทรงกระโดง แต่ไม่ได้ทรงกระโดง แต่เขาจะเป็นทรงแบบสวยนะคะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่กระโดงเนี่ยเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นแบบว่าไม่ใช่กระโดงเนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ไม่ใช่กระโดง แต่จะมีกิ่งแบบเยอะมากนะคะ กิ่งแบบ แตกออกมาแบบหลายกิ่งเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ทรงกระโดงนะคะ แต่เขาจะมีกิ่งแบบเยอะ แต่ถ้าเป็นทรงกระโดงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่กระโดงก็จะเป็นทรงกลม จะเป็นสีทิศสวยนะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะคะ ชุดนี้นะคะ ต้นไม้ชุดใหม่ต้นละ250 บาทนะคะ 1 กล่องจะใส่ได้อยู่ที่4ต้นนะคะ ค่าส่งกล่องละ250 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อแบบ คละสายพันธุ์ก็ได้ราคาเดียวกันนะคะ ทั้ง2สายพันธุ์เลย ทั้งแคระอินโดแล้วก็หมอนทองแคระนะคะ ราคาเท่ากันทั้ง2สายพันธุ์นะคะ มูซังคิงแคระด้วยราคาเดียวกันเลยนะคะ ต้นพันธุ์ชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ไม้สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกนะคะ เป็นไม้อยู่ที่นู่นเขาจะไม่มีสแลนนะคะ ต้นพันธุ์นะคะ ทุเรียน อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียทุกแปลงทุกไร่นะคะ ที่นู่นเขาจะเรียกเป็นไร่นะคะ ที่นู่นเขาจะไม่มี แบบกางสแลนให้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ไม่ว่าจะปลูก ไม่ว่าจะเลี้ยง ไม่ว่าจะปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าต้นพันธุ์ต้นเล็ก ๆ ที่เขาเอามาเสียบยอดเลี้ยงนะคะ ที่นู่นเขาจะไม่มีแบบกางสแลนให้เลย จะอยู่กลางแจ้งทั้งหมดนะคะ บางไร่นะคะ บางไร่เขาก็จะ เสียบยอดต้นเล็กๆ ก็ไม่ต้องอยู่ในสเลนเหมือนบ้านเรานะคะ เสียบยอดกลางแจ้ง เลี้ยงกลางแจ้ง เลี้ยงกลางแดดกันเลยนะคะ ต้นไม้ก็เลยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต้นไม้จะโตไวด้วย แตกยอดตลอดนะคะ ดูนะคะ ยอดที่ขึ้นมาจะแตกแบบเยอะมากเลยนะคะ จะไม่มีระยะใบแก่เลย แตกยอดสม่ำเสมอนะคะ ทุเรียนของประเทศอินโดนีเซีย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์นะคะ ปลูกไม่เกิน 2 ปีให้ผลผลิตนะคะ เป็นชุดที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นชุดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาไซส์ 80-90 เซนต้นละ 250 บาททุกต้นนะคะ ทุกสายพันธุ์คละสายพันธุ์ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดนี้ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลย ต้องการกี่ต้น add ไลน์เข้าไปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ 1 กล่องใส่ได้ 4 ต้น ค่าส่งกล่องละ 250 บาทนะคะ ช่วงนี้เราจะส่งไปรษณีย์นะคะ ส่งไปรษณีย์นะคะ 2 วันลูกค้าได้รับแล้วทั่วไทย ต้นไม้สวยมากนะคะ ลูกค้าที่ได้รับถ่ายส่งมา เราส่งไปรษณีย์มาเกือบ 1 เดือนแล้วนะคะ ช่วงนี้ตั้งแต่เคอรี่มีปัญหาในการจะส่งนะคะ ช่วงนี้ก็ส่งไปรษณีย์มาตลอด 2 วันได้รับของนะคะ ต้นไม้สวยกล่องไม่ยุบกล่องไม่ยับกล่องไม่เยินด้วยนะคะ ลูกค้าก็โอเคกันมากนะคะ ส่งไปรษณีย์ ส่งถึงบ้านนะคะ ส่งถึงบ้านทั่วไทยแบบแกะกล่องลูกค้าท่านไหนที่สนใจไม้ชุดนี้นะคะ แวะเข้ามาคัดหน้าร้านได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาคัดหน้าร้านก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ไม้ชุดใหม่มากำลังสวยนะคะ สวยงามสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย หรือสะดวกมาคัดหน้าร้านร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ เปิดให้บริการวันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ ปิดวันอาทิตย์แค่วันเดียวตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นแวะมาเลือกซื้อแวะมาคัดต้นไม้เองได้ทุกๆวันเลยนะคะ ต้นไม้ตัวนี้นะคะ ทุกสายพันธุ์ทุกไซส์จะมีต้นพันธุ์ชุดใหม่ต้นใหม่มาสวยๆมากนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลายชนิดหลายสายพันธุ์เลยนะคะ แวะเข้ามาเลือกดูแวะเข้ามาคัดก่อนได้เลยนะคะ ไม้ต้นเล็กต้นใหญ่ ไม้เข่งเล็กเข่งใหญ่ตอนนี้เรามีมากมายหลายสายพันธุ์หลายไซส์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ แวะเข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านอยู่ห่างจากที่อำเภอ ร้านอยู่ห่างจากที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนประมาณ 500 เมตรนะคะ อยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตเลยนะคะ อยู่ตรงป้ายเขื่อนราชประภาตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่เดินทางมา จากตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือเดินทางมาจากฝั่งกรุงเทพนครศรีธรรมราชฝั่งนู้นนะคะ ภาคใต้ตอนบนนะคะ ลูกค้ามาถึงที่อำเภอบ้านตาขุนขับรถเลยมาประมาณ 500 เมตรก็ถึงร้านแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ฝั่งภูเก็ตสุราษฎร์นะคะพังงาตะกั่วป่าฝั่งนี้ ลูกค้าขับรถมาถึงร้านก่อนถึงอำเภอบ้านตาขุน 500 เมตรถึงร้านก่อนนะคะ แวะเข้ามาคัดแวะเข้ามาเลือกแวะเข้ามาชมต้นไม้ก่อนได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจแบบแพ็คลงกล่องก็สั่งทางไลน์ได้เลย หรือว่า สั่งแบบเยอะๆเป็นร้อยต้นก็จะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์หรือเยอะกว่านั้นก็ส่งแบบ รถกระบะรั้วรถ6ล้อรถ10ล้อ10ล้อพ่วงอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทุกวันนะคะ น้องแอดมินเขาเปิดรับออเดอร์ทุกวัน แต่การจะส่งแจ้งลูกค้านิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เริ่มที่จะเข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกหนักเยอะๆติดต่อกัน 1-2 วันแบบนี้ใบเปียกนะคะ น้องแอดมินเขารับออเดอร์เอาไว้ เราต้องเลื่อนการจัดส่งนะคะ เพราะว่าถ้าใบเปียกลงกล่องแล้วแบบนี้จะทำให้ต้นไม้เสียหายนะคะ ลูกค้าถ้าใบเปียกเราขอเลื่อนการจัดส่งนะคะ ถ้านัดส่งเป็นวันจันทร์ฝนตกหนักวันอาทิตย์วันจันทร์เต็มเลยแบบนี้นะคะ ใบมันจะเปียกลงกล่องแล้วใบจะร่วงเราต้องเลื่อนการจัดส่งเป็นวันอังคารหรือวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าสั่งที่นี่ถ้ารอบไหนที่ฝนตกหนักเลทเวลาส่ง 1-2 วันไม่ต้องตกใจนะคะ ที่นี่เราบริการจัดส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะ แจ้งกันนิดนึงสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการซื้อที่นี่เราไม่รับแบบโทรแล้วสั่งนะคะ ลูกค้าต้อง add ไลน์นะคะ add ไลน์สั่งทางไลน์นะคะ ที่โทรแล้วให้ที่อยู่ไว้แล้วให้เราส่งเก็บปลายทาง ที่นี่ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าบางคนโทรสั่งซื้อนะคะ บางคนโทรสั่งซื้อตามเพจอื่นตามร้านอื่น แล้วทีเนี้ยได้ต้นไม้ไม่ตรงปกแล้วไปคอมเมนต์ที่ YouTube ที่ช่อง YouTube นะคะบอกว่าส่งของแล้วได้ของไม่ตรงปกนะคะ จ่ายเงินกับขนส่งไปแล้วพอแกะกล่องแล้วของใบร่วงหมดตายหมดแบบนี้ ที่นี่แจ้งกันทุกครั้งนะคะ เราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ว่าลูกค้าท่านไหนซื้อต้นไม้ที่นี่นะคะ ต้องมีรายละเอียดในการสั่งซื้อทางไลน์แต่ถ้าของลูกค้าท่านไหนที่เก็บปลายทาง ไม่ได้ซื้อจากร้านนี้นะคะ กรุณานะคะลูกค้าอย่ามาคอมเมนต์ผิดร้านนะ ที่นี่เราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ที่นี่เราไม่ได้สั่งซื้อโทรสั่งซื้อแล้วส่งของแล้วไปเก็บเงินปลายทางนะคะ ที่นี่เราต้องโอนเงินก่อนแล้วมีรายละเอียดในการสั่งซื้อทางไลน์ลูกค้าแกะกล่องออกมาแบบเนี้ยหักเสียหายถ่ายภาพ หรือถ่ายวีโอส่งเข้าทางไลน์ได้เลย น้องแอดมินเขารับออเดอร์เขาจะส่งไปฝ่ายเคลมให้นะคะ เราจะส่งเคลมให้ลูกค้า ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าลูกค้าที่ซื้อจากที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อที่นี่ต้องมีรายละเอียดสั่งซื้อทางไลน์ไม่ใช่โทรสั่งซื้อแล้วไปจ่ายเงินปลายทางนะคะ แบบนั้นไม่ได้ซื้อจากร้านนี้นะคะ ลูกค้า แบบนั้นนะไม่ได้ซื้อจากร้านนี้นะคะ ถ้า ลูกค้าจ่ายเงินปลายทาง ส่งโทรสั่งทางเบอร์โทรแล้วก็ไปรับของเสร็จจ่ายเงินปลายทาง ไม่ใช่ซื้อจากร้านนี้นะคะ อย่ามาคอมเมนต์ให้เสียหายนะ แจ้งกันไว้ก่อนนะคะ ใครที่ซื้อจากร้านนี้ รับของแล้วมีของเสียหายนะคะ ส่งมาเคลมทางไลน์ได้เลยนะคะ เพราะซื้อที่นี่ทุกคนต้องมีรายละเอียดหน้าไลน์นะคะ ส่งเข้ามาทางไลน์เราเคลมต้นใหม่ให้ทุกท่าน แต่ปกติแล้วจะไม่มีต้องเคลมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครนะคะ ที่ไปสั่งทางเพจอื่น เก็บเงินปลายทางรับของแล้วแกะกล่องแล้ว ของเสียหายมาคอมเมนต์ที่นี่ บอกว่าซื้อที่นี่ไม่ใช่นะคะลูกค้า ใครที่มาคอมเมนต์ที่นี่ไม่ได้ซื้อจากที่นี่ เก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางรับของแล้วแกะกล่องของเสียหายมาคอมเมนต์ว่าที่นี่ ทีนี้เราไม่แจ้งให้อภัยแล้วนะ เราจะส่งไปฟ้องทุกคนเลยนะคะ ส่งให้ฝ่ายกฎหมายเขาจัดการแล้วนะคะ เพราะว่ากรณีแบบนี้ทำให้ร้านเราเสียหายเยอะเลยนะคะ มีหลายคนเลยนะคะ บางคนโทรเข้ามาบอกว่าซื้อรับต้นไม้แล้วนะทำไมส่งของให้ไม่ตรงปกจ่ายเงินกับ ขนส่งไปแล้ว พอแกะกล่องออกมาของเสียหายของใบร่วงหมด พอถามว่าซื้อจากไหนอ้าวซื้อจากเพจแล้วก็แกะกล่องจ่ายเงินทางขนส่งที่นี่เราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง แจ้งกันตลอดทุกครั้งนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขายออนไลน์มา10 ปีที่10ไม่เคยเก็บเงินปลายทางเลยนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามาคอมเมนต์ให้เสียหาย ใครที่ไม่ได้ซื้อที่นี่แล้วมาคอมเมนต์ร้านนี้ ตอนนี้นะคะ เราจะเก็บแล้วส่งให้ฝ่ายกฎหมายทั้งหมดนะคะ ใครที่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อที่นี่ต้องซื้อทางไลน์เท่านั้นนะคะ โอนเงินก่อนส่งไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าแจ้งกันให้ทราบนะคะ เราขายแบบนี้มาตลอดปีที่10แล้วนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางโอนเงินก่อนส่งก็แจ้งกันทุกวันนะคะ แจ้งจนคอจะแตกแล้วว่าไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนส่งสำหรับใครที่สั่งซื้อ เก็บเงินปลายทางแกะกล่องจ่ายเงินให้ขนส่งและเสียหายอันนี้ไม่ได้ซื้อที่นี่นะคะ บอกกันจะแย่อยู่แล้วนะคะ ว่าเราไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ก็ยังมาคอมเมนต์บอกว่าซื้อที่นี่เก็บเงินปลายทางจ่ายเงินเสร็จแกะกล่องแล้วของเสียหาย ไม่ได้สั่งที่นี่นะคะ ทีนี้เราจะเก็บแล้วส่งฝ่ายกฎหมายหมดเลยนะคะขี้เกียจจะบอกแล้วคอจะแตกแล้วนะคะ ว่าไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางไม่ได้ซื้อที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นดูคลิปแล้วดูให้เข้าใจด้วยนะคะ ซื้อที่นี่เราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางไอ้พวกที่โทรไปสั่งซื้อที่อื่น แล้วมาคอมเมนต์ที่นี่ นะคะ ไม่ได้ดูคลิปที่นี่เลยนะคะ ไปสั่งจากอื่นแล้วมาดูคลิปที่นี่แล้วมาคอมเมนต์บอกอ่ะ ดูให้ดีก่อนนะ ทีนี้เราส่งฝ่ายกฎหมายหมดนะคะ เราจะไม่มาตะโกนอธิบายแบบนี้แล้วนะคะ ส่งฝ่ายกฎหมายหมดเลยนะคะ ไม่ว่าใครนะคะ ที่มาคอมเมนต์เสียหายนะคะ เพราะเราไม่ที่นี่เราบอกแล้วไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางโอนเงินก่อนส่งนะคะ ต้นไม้หักเสียหายส่งเข้ามาทางไลน์ได้เลยเราส่งเคลมให้แต่ไอ้พวกที่ซื้อที่อื่นแล้วมาคอมเมนต์ที่นี่นี่แหละมันน่าโมโหจริงนะคะ ทั้งที่แจ้งไปจะตายอยู่แล้วว่าไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางที่นี่เราไม่มีสั่งโทรสั่งแล้วจ่ายเงินปลายทางไม่มีแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ที่นี่นะคะแบบนั้นอ่ะ ทราบกันด้วยแจ้งกันให้รู้กันตลอดเนี่ยนะคะ ไอ้พวกที่ไม่ดูคลิปไปซื้อที่อื่นแล้วมาคอมเมนต์ที่เนี่ย น่าปวดหัวมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งฝ่ายกฎหมายให้หมดเลยพวกที่ทำแบบนี้นะคะ วันนี้ใครสนใจนะคะ ไม้ชุดใหม่ก็แจ้งทางไลน์ได้เลย แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่นี่ทุกท่านจะน่ารักมาก ลูกค้าจะรู้รายละเอียดทั้งหมดนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ต้นไม้อะไรก็จะส่งทางไลน์หมดนะคะ รับเลขพัสดุทางไลน์หมด แต่ถ้าที่ไม่ได้ซื้อที่นี่แล้วซื้อที่อื่นมาคอมเมนต์ที่เนี่ยมันน่าปวดหัวมากนะคะ แจ้งกันให้ทราบแล้วนะคะ รอบนี้ใครที่ไม่ได้ซื้อที่นี่แล้วทำให้มาคอมเมนต์ที่นี่นะคะ มาคอมเมนต์ให้เสียหายแล้วทีนี้ส่งฝ่ายกฎหมายหมดเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาคัดหน้าร้านก็แวะมาได้เลยนะคะ ลูกค้าเกษตรยุคใหม่ทุกท่านก็จะรู้ทุกอย่างไม่เคยได้ต้นไม้แบบเสียหายแบบนั้นเลยนะคะที่นี่ ค่ะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ